สวัสดีครับผมยะครับก็เรามาถึงที่ส่งรถแล้วนะครับ มาที่วัดคุณแม่จันทร์นะครับ ก็ทางก็ดีครับ Amazing ดีครับทางแปลกดี นะครับก็สนใจติดต่อนะครับผมยะครับ 0919644694 นะครับสวัสดีครับ
นี่คือเป็นเกียร์ออโต้ครับไปได้ตลอด
แล้วก็เวลาชาร์จ
วิ่งปกติ
วิ่งปกติคือกดลงธรรมดาเนี่ยนะครับ
ไปอย่างเดียว
ครับ
ยกเว้นแต่จะขึ้นเนิน
ถ้าเราจะขึ้นเนินแบบบรรทุกหนักๆอย่างเงี้ยต้องการกำลังอย่างคันเนี้ยบรรทุกได้ตันหนึ่งเราใส่เยอะๆเนี่ยหน้ามันจะย้อนจะลอยนิดนึงต้องพยายามดันเข้ามานะฮะ ครับแล้วก็
เห็นดูในคลิป
อ๋อ
บรรทุกน้ำได้ตัน
ใช่ครับใช่ครับ
ในที่ซื้อนี่เขาซื้อ
บรรทุกน้ำแต่ก็ต้องพยายามขยับเข้ามานะครับผม
บรรทุกไว้ถึงนั่นแหละ
ครับ
นี่ก็คงไว้
ครับ แล้วก็ ใช้เวลาใช้งานเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราวันหนึ่งมันขับได้หนึ่งการชาร์จประมาณ70กิโล ก็ถ้าเราวิ่งน้อยๆเนี่ยเราก็สักอาทิตย์หนึ่ง อย่าชาร์จทุกวันเพราะว่าการชาร์จทุกวันจะทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่มันจะเสื่อมเพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอายุการใช้งาน300 cycle 300 cycle คือการชาร์จ300 ครั้ง
300 ครั้ง
ครับ คือถ้าเราไม่ได้ใช้70โลเนี่ยผมมองว่า
อ๋อ
ใช้แบบ
โอเค
โดยสะสมเอา
ลองดู
แล้วก็ชาร์จสัก 4-5 วันชาร์จ
แต่มันมีเลข
นะครับ
ลองดิขึ้นมาก่อน
ที่ให้ดูว่า
ลองยกน้ำลองยกน้
วิ่งแค่ไหนอะไร
ก็มีนะครับมี
ำลองดิ
แต่ไม่มีสัก
ตัวเลข ไม่มีสะสมน่าจะไม่มีสะสม
ข้างล่างมีตัวล็อกข้างล่างมีตัวล็อกโป๊กไป
แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ย
เอายังเจอยัง
ให้รถจอดสักระยะหนึ่งก่อน
ฮะ
ไม่ใช่มาวิ่งมาแบบร้อนๆเลยแล้วมาชาร์จเพราะว่าแบตเตอรี่มันจะร้อนนะครับก็
นี่ไงอยู่นี่ เนี่ย เจอยัง
อ่าฮะ ก็ยัง
ยกดิหนักไหม
ก็ไอเรื่อง
คนเดียวยกไหวปะ
ยกได้ครับ
อันนี้รถนี่มาจากบ้านบึงเหรอ
ใช่ครับ อ๋อพอดีอันนี้ผมไป drop ไว้ที่รังสิตนะครับ พอดีผมมีร้านที่รังสิตปล่อยได้เลยครับแล้วก็อันนี้นิดนึงนะ
ครับผม
จุดเนี้ย เดี๋ยววิ่งไปประมาณ สักเดือนหนึ่งรบกวนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย ใช้แค่150มิลลิลิตรเบอร์90ครับ
ไฟเปิดไฟ
เบอร์90
ครับ
ใช้อะไรใช้
เนี่ยครับ
มันหมุนตรงไหนฮะ
เนี่ยน่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับน้ำมันเฟืองเนี่ยผม
เหมือนกับเครื่องรถใหญ่ครับพี่
อ่าฮะ ถ่ายแล้วก็สักประมาณสัก3 เดือน6 เดือนนะครับก็ถ่ายครั้งหนึ่ง อยู่ที่การใช้งานเนอะถ้าพี่ใช้น้อยๆก็6 เดือน แต่ถ้าใช้แบบหนักๆหนักๆหนักๆทุกวันอย่างเงี้ยก็ควรจะ3 เดือน ใช่ครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับพวกรถไฟฟ้า
ตัวนี้คือใช้เฉพาะบรรทุกหนักนะ
บรรทุกหนักใช่
ดึงขึ้น
แล้วก็เวลาจะใช้คือให้รถหยุดก่อนค่อยเข้าเกียร์
ใช่ครับ
อันนี้คือ
นะฮะ มัน
ขึ้นเนินหรือว่าทุกหนัก
บรรทุกหนักจะใช้
มันเป็นเหมือนกับขับเกียร์หนึ่งครับ
ขับเกียร์หนึ่งนะครับ
อ๋อมันจะไปเรื่อยๆ
แต่ต้องจอดรถก่อนไหมหรือไม่ต้อง
ต้องจอดก่อนครับ
จอดก่อนครับ
ต้องจอดให้สนิทก่อนนะ
จอดแล้วค่อยเข้าเกียร์
ค่อยดึง
ครับเพราะว่า
แล้วก็ไป
ครับ
เดี๋ยวเฟืองหลังมันจะพังครับ
นี่ก็เดี๋ยวลูกค้าขอทดลองกลับขับก่อนนะครับ
ต้องใส่แล้วพี่ใส่เนาะ แล้วก็แต่
ตอนนี้
โอ้โห
ใช้ได้เลยนะ <laughs> เอาเลยครับปรับกระจกเลยครับทดลองได้เลยครับ
ปรับเกียร์ครับ เกียร์
เกียร์เอาเกียร์ลงก่อนครับ
ตัวนี้พุ่งแรงใช่ไหม
กดลงเฉยๆใช่ครับ ก็เมื่อกี้ได้ คุยกับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อบอกว่า เนี่ยทำทางเพื่อรถทอวันเลยนะครับ นะฮะก็ได้บูรณะปรับเปลี่ยนทางนะครับเพื่อเอารถทอวันเนี่ยนะครับมาใช้ในการบรรทุกของเพราะว่าปกติในการบรรทุกนะครับหลวงพ่อว่าจะมา ทางเรือ นะครับ ว่ามุดใต้สะพานมาแล้วก็มาขึ้นที่ท่าน้ำ นะครับนี่คือทางเข้าวัดทางเดียวเลยนะครับพวกของหนักๆทุกอย่างมาทางเรือหมดนะครับแล้วก็เราก็บรรทุก คราวนี้เราก็จะมีรถทอวันนะครับมาใช้ที่วัดนี้ นะครับร่มรื่นมากมากครับ